1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระยุทธนาปสนจิตโตนะครับอายุครบ27 ปีนะครับก็เลยทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับนี่นะครับหน้าตาดีแล้วยังไม่พอนะครับใจดีด้วยนะครับเด้อเอาสาธุอนุโมทนา1 2 3 4 5พระอาจารย์ยุทธนาปสนจิตโตนะครับทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับนี่นะครับเด้อ27 ปีนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับ เด้อมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับโยม อุบลวันนนทบุตรนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพมา 3,000 บาทนะครับ ผู้ใดคือหมันขนมให้เถอะเนาะ คนหน้าตาดีได้นี่ เด้อนะครับครูบาอาจารย์นะครับตั้งอกตั้งใจทำบุญนะขอให้วันเกิดนะครับเพื่อจะมอบบุญมอบกุศล ให้แก่โยมบิดานะครับ โยมบิดาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเหลือแต่โยมมารดานะครับ ถ่ายใกล้ๆนะครับแบบ exclusive เด้อนะครับนี่ ทีมงานไลฟ์สดนะครับเผยแผ่ธรรมะพระเดชพระคุณหลวงตาและกิจกรรมของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> อายุ27 ปีนะครับทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ผมก็ท้วงอยู่นะครับนึกว่า21นะครับ <laughs> ว่าสิได้ย้ายไปสายพุ่นอีกอยู่บ่เหรอ เอาสายนี่ละเนาะ เด้อนะครับกล้องก็หมุนหน้าหมุนหลังนะครับ วันนี้มีญาติโยมมาหลายสายด้วยกันนะครับ เด้อพระอาจารย์ยุทธนาปสนจิตโตนะครับทีมงานเผยแผ่ธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตาและกิจกรรมของวัดบ้านเกาบอนี่นะครับ เด้อเป็นภิกขุปาติโมกข์ด้วยนะครับ เด้อทำบุญคล้ายวันเกิดนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่โยมบิดานะครับ ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับส่วนโยมมารดานะครับมาติดตามทางเฟซประจำนะครับ 27 ปีนะครับนึกว่า21นะครับ
21อยู่อาจารย์ครับ
<laughs> มี คุณโยมนะครับ คุณโยมปูนะครับ ผมก็ลืมปรับถึงอุบลวันนนทบุตรนะครับเป็นเจ้าภาพเป็นข้า นะครับไทยธรรมไทยทานต่างๆพร้อมด้วยจตุปัจจัยวันนี้จะได้ปล่อยปลาด้วยนะครับนี่
ไป มนต์ครับมนต์ครับทหารกระไดมนต์นอนเด้อมนต์รับในเด้อครับเด้อ
นิมนต์มารับนะครับเปิ้นถ่ายอยู่ครับ เด้อ อาจารย์ท่านตั้งใจไว้แต่เดือนก่อนนู้นนะครับเนี่ย
อาจารย์มารู้ครับมนต์นะครับผม
นิมนต์นะครับนิมนต์มารับน้ำข้นยากนะครับ อันย้อนแสงนะครับภาพก็เลยค่อนข้างจะมัวๆเป็นส่วนมากนะครับ นิมนต์มารับให้นะครับ อย่างน้อยก็ได้พิซซ่าไปรองท้องไว้ก็พอนะครับ
เบิ้ลไหนสองโน่นสามโน่น
กับผมอาตมาภาพชิมมาแล้วนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ จะได้3 นาทีทันทีอันนี้
โอ้สาธุครับ
พระอาจารย์พระครูนะครับ วีรคุณสุนทรนะครับ เมตตามารับบาตรกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ เด้อ ตายแล้วจักสิภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวบัดนี้ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ